รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานนี้อีกครั้งนะคะ ก็เหมือนว่าได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอพี่ๆ ที่น่ารักทุกคน ส่วนวันนี้นะคะที่ Skinology Number 5 นะคะ เราเชื่อในเรื่องของความงามที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็เราเชื่อว่าทุกๆ คนนะคะ มีความงามเป็นของตัวเองนะคะ เราเป็นโรงงานรับผลิตนะคะ เป็น OEM นะคะ รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าได้ค่ะ วันนี้เรานะคะก็มีสกินแคร์มาให้ทดลองนะคะ ก็จะมีทั้งนวัตกรรมใหม่ๆค่ะในด้านของบำรุงผิวหน้านะคะพวกเซรั่มหรือว่าพวกแอมพูต่างๆนะคะ รวมไปถึงนะผลิตภัณฑ์ทางด้านผม หรือว่าจะเป็น body ทั่วเรือนร่างเราก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้เราก็มีมาให้ลองเช่นกันค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ได้รับรางวัลทุกๆท่านเลยนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมงาน Hello H List ค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นหลาย ๆ ท่านที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม ก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ support แล้วก็สนับสนุนทุก ๆ ท่านเช่นกันค่ะ ตอนนี้ขวัญก็อยู่ในบูธของ Skinology นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของโรงงาน Brother Global ค่ะ เราก็มั่นใจในสินค้าและคุณภาพของ Brother Global ทุกตัว โดยเฉพาะมีสกินแคร์เกิดขึ้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจประทับใจมากค่ะ
Hello ได้จัดงานพิเศษขึ้น ซึ่งเป็นงานที่เราไม่เพียงแต่ได้ความสุข แต่เราได้บุญควบคู่ไปด้วย เพราะเป็นการจัดงานเพื่อมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็เป็นงานให้รางวัลกับผู้ที่ทำเพื่อความยั่งยืนเพื่อสังคมนะคะ ดิฉันก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล